เปิดเลยครับ เปิดเลยฮะเอาละครับ ขอสวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's S4 นะครับเราก็อยู่กับคุณว่านเหมือนเดิม part ที่ 2 แล้ว โอ้โห
ดักแป๊บ
กี่ทุ่มแล้ววะ
ปวดหลัง
2 ทุ่มแล้วโอเค มันสิมึง
ตี 2
ตี 2เที่ยงคืน ฮัลโหล มานับ
เฮ้ย
มันอยู่
เป็นเลข12หรือว่าเลขอะไรโหเลข12แล้วก็จะเลข2นี่ นั่น
อะไรวะ
ส่งมาแล้ว
ตอนนี้ part นี้
ไม่เป็นไรให้เกรงใจ
นะครับ จะมาดูคุณว่าเล่นกันนะครับ สเต็ปเทพ ตรงเตียงดูยัง
อ้าว
ตรงเตียง ตรงเตียง มึง ตรงเตียง เกือบแล้วครับ โอเค เอาไม่โอเคแล้วครับ part ที่แล้ว โอ้โห กระจอกกระจอก part นี้สิ มันไม่กระจอกนะ เดี๋ยวมาครับ มา เดี๋ยวกูตบหน้าสะบัด โอเค เฮ้ย มันเอ้ยมันจะเปิดไฟ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแล้ววะ
แวบๆใช่ไหม
ข้างในมันจะปกปักปกปักทางซ้าย ทางซ้ายอะ ทางซ้าย ดูก่อน ดูก่อน ดูนั่นแหละ Five Nights Freddy แม่ง โอเค ทางขวา ขวา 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 ขวารู้จักขวาไหม
เอา
โอเค อยู่บ้าน ชั้นบนด้วย ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ เออ ชึบ
ไม่ได้เรียกกูหรอก
อย่ามาเลยครับ ถือว่าผมขอร้อง ต้องการอะไรเดี๋ยวผมทำบุญไปให้ พรุ่งนี้ตักบาตรไหม เฮ้ยเย่ตกใจหมด
อุ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ย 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 ไม่ดูอ่ะ
เจอเต็มเต็ม เออหัวใจจะวาย
แจ้ง 191 ที คน
ได้แล้วฮะแจ้ง191
เออ God
เออ
ทำไมคุณจับแล้ว โอ้
โอ้
ไม่เต็มหน้าเลย
ไม่ไหวจริงฮะ
โอ้ กูปล่อยโทรศัพท์เลย
แทบไม่ไหวฮะ
เอา จบเลยไหม part นี้
อ่ะงั้นขอจบเพียงเท่านี้นะฮะโอ้โห
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครชอบมากเลยกดแชร์นะ ถ้าใคร เอ้ยเชี่ย ถ้าใครชอบมากๆกด subscribe นะ ถ้าใครชอบมากๆมากๆก็กดแชร์นะครับ
ทำไมโชกุนเล่นไม่โดนวะ
<laughs> วันนี้แล้วก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ